Audio Jungle.
รายงานผลการดำเนินการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนระดับปฐมวัย โรงเรียนบ้านไผ่ล้อมโนนสมบัติ เพื่อรับการประเมินห้องเรียนคุณภาพปฐมวัย ประจำปีการศึกษา 2565 ข้อมูลพื้นฐาน โรงเรียนบ้านไผ่ล้อมโนนสมบัติ จัดประสบการเรียนรู้ตามหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช 2560 มีจำนวนนักเรียนในปีการศึกษา 2565 จำนวน 28 คน แบ่งเป็นชั้นอนุบาลปีที่ 2 จำนวน 12 คน และชั้นอนุบาลปีที่ 3 จำนวน 15 คน ครูผู้สอนจำนวน 2 คน คือ นางบุษยาสุริยา ตำแหน่ง ครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ และนางสาวลลิตาสิงห์บุญมี ครูอัตราจ้าง แนวคิดในการดำเนินการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนระดับปฐมวัย โรงเรียนบ้านไผ่ล้อมโนนสมบัติ ได้ดำเนินการตามนโยบายเร่งด่วนของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน Quick Policy 2565 ดังนี้ 1. ดำเนินการตามรูปแบบการพัฒนาห้องเรียนคุณภาพ โดยใช้มะค่าโมเดล ซึ่งประกอบด้วย M Management การบริหารจัดการ A Achievement Motivation การมุ่งผลสัมฤทธิ์ K Knowledge Management การจัดการความรู้ และ A Active Learning การจัดการเรียนรู้เชิงลุก 2. ดำเนินการตามข้อเสนอแนะของสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา องค์กรมหาชน หลังจากประเมินคุณภาพภายนอกรอบ 4 3. ดำเนินการจัดประสบการณ์ภาษาอังกฤษ โดยรูปแบบ GEP General English Program 4. จัดกิจกรรมประสบการณ์แบบจิตศึกษา การสอนแบบโครงการ 5. กิจกรรมเสริมทักษะการคิดโดยใช้หุ่นยนต์ 6. กิจกรรมประจำวัน เริ่มตั้งแต่เวลา 7:30 น.ถึง 15:30 น.โดยครูประจำชั้นรับเด็กที่หน้าห้องเรียน ทำเขตรับผิดชอบ เก็บเศษกระดาษและกวาดใบไม้รอบๆอาคารเรียน กิจกรรมหน้าเสาธง เคารพธงชาติ สวดมนต์ไหว้พระ กิจกรรมน้องไหว้พี่ ตรวจสุขภาพ สนทนาข่าวและเหตุการณ์ โดยครูหรือพี่นักเรียนเล่าเหตุการณ์ต่างๆให้เด็กฟัง กิจกรรมจิตศึกษา เป็นกิจกรรมพัฒนาให้นักเรียนมีสมาธิ มีจิตจดจ่อกับการทำสิ่งหนึ่งสิ่งใด เป็นการพัฒนาปัญญาภายใน หรือความฉลาดภายใน กิจกรรมจินตคณิต จินตคณิตเป็นกระบวนการเรียนรู้ที่พัฒนาสมองทั้งสองซีก โดยใช้นิ้วมือเป็นสื่อกลางในการสอน ผลที่ได้จากการทำกิจกรรม คือนักเรียนมีสมาธินานขึ้น เข้าใจตัวเลขมากขึ้น และคิดเลขผิดพลาดน้อยลง กิจกรรมโยคะ เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมพัฒนาการด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และด้านสติปัญญา ช่วยให้เด็กผ่อนคลายความเครียด กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ เป็นกิจกรรมที่จัดให้เด็กได้เคลื่อนไหวส่วนต่างๆของร่างกายอย่างอิสระ ซึ่งจังหวะและดนตรีที่ใช้ประกอบ ได้แก่ เสียงปรบมือ เสียงเพลง กลอง การทำท่าทางประกอบคำคล้องจองและเพลง กิจกรรมเสริมประสบการณ์ เป็นกิจกรรมที่จัดให้เด็กได้ฟัง พูด สังเกต คิด และปฏิบัติการทดลอง เพื่อให้เกิดความคิดรวบยอด และเพิ่มพูนทักษะต่างๆ ด้วยวิธีการหลากหลาย เช่น การสนทนา ซักถาม หรืออภิปราย สังเกต ทัศนศึกษา นิทาน และปฏิบัติการทดลอง ทั้งนี้คำนึงถึงคุณธรรมจริยธรรม เทศกาลวันสำคัญ ฤดูกาล ซึ่งเป็นแกนในการจัดหน่วยการสอน กิจกรรมสร้างสรรค์ หรือศิลปศึกษา ได้แก่ การวาดภาพระบายสี การปั้น การพิมพ์ภาพ การพับ ตัด ฉีก ปะ และประดิษฐ์เศษวัสดุ ที่มุ่งพัฒนากระบวนการคิดสร้างสรรค์ กิจกรรมเสรีหรือเล่นตามมุม เป็นกิจกรรมที่จัดให้เด็กได้เล่นกับสื่อและเครื่องเล่นอิสระในมุมการเล่นของเด็ก ได้แก่ มุมบล็อก มุมบ้าน มุมดนตรี มุมเสริมสวย มุมหนังสือ มุมวิทยาศาสตร์ รับประทานอาหารเสริมหรือนม การเล่นกลางแจ้ง เป็นกิจกรรมที่จัดให้เด็กเล่นนอกห้องเรียน โดยยึดเอาความสนใจและความสามารถของเด็กแต่ละคนเป็นหลัก เช่น การเล่นเครื่องเล่นสนาม และการเล่นน้ำ เล่นทราย การเล่นเกม การละเล่นต่างๆ การเล่นอิสระ พักรับประทานอาหารกลางวัน นอนพักผ่อน เก็บที่นอน ล้างหน้า แปรงฟัน กิจกรรมเกมการศึกษา เป็นการเล่นเกมประเภทต่างๆ เพื่อให้เด็กเกิดการเรียนรู้และความคิดรวบยอดเกี่ยวกับสิ่งที่เรียน เช่น เกมจับคู่ภาพเหมือน เกมโดมิโนต่อปลาย เกมภาพตัดต่อ เกมเรียงลำดับ เกมการศึกษารายละเอียดของภาพ เกมพื้นที่ฐาน การบวก เป็นต้น ผู้ปกครองรับเด็กกลับบ้าน ผลการดำเนินการ จากการดำเนินงานตามแนวคิดข้างต้น ทำให้เกิดผลดังนี้ ด้านการบริหารจัดการชั้นเรียน ห้องเรียนมีความสะอาด เป็นระเบียบเรียบร้อยและปลอดภัย มีบรรยากาศในห้องเรียนเอื้อต่อการพัฒนาการเรียนรู้ มีวัสดุ อุปกรณ์ สิ่งอำนวยความสะดวกประจำห้องเรียน มีข้อมูลพื้นฐานที่จำเป็นของเด็กและห้องเรียน ด้านการจัดการเรียนรู้ ครูมีแผนการจัดประสบการณ์เรียนรู้ที่สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดตามหลักสูตร ครูจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ตอบสนองความแตกต่างระหว่างบุคคล จัดกิจกรรมมีความหลากหลาย สอดคล้องกับการพัฒนาการทั้ง 4 ด้าน มีการใช้สื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยี และแหล่งเรียนรู้ประกอบการเรียนการสอนอย่างเหมาะสม มีการประเมินผลด้วยวิธีการที่หลากหลาย และสอดคล้องกับการจัดประสบการณ์ ครูมีบุคลิกภาพดี สุภาพเรียบร้อย และเป็นกัลยาณมิตรกับเด็ก ครูมีการสอดแทรกคุณธรรม จริยธรรม ปลูกฝังคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ตามหลักสูตรสถานศึกษา และหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช 2560 ด้านคุณภาพเด็ก จากการประเมินพัฒนาการด้านร่างกายของเด็กพบว่า เด็กนักเรียนร้อยละ 98 มีพัฒนาการด้านร่างกายในระดับดี การประเมินพัฒนาการด้านอารมณ์จิตใจของเด็กพบว่า เด็กร้อยละ 96 มีพัฒนาการด้านอารมณ์จิตใจในระดับดี การประเมินพัฒนาการด้านสังคมของเด็กพบว่า เด็กร้อยละ 97 มีพัฒนาการด้านสังคมในระดับดี และจากการประเมินพัฒนาการด้านสติปัญญาของเด็ก พบว่า เด็กร้อยละ 95 มีพัฒนาการด้านสติปัญญาในระดับพอใช้ขึ้นไป ด้วยการจัดการชั้นเรียนอย่างมีประสิทธิภาพของครูผู้สอน จึงบังเกิดประสิทธิผลต่อเด็ก ผู้ปกครอง โดยมีเป้าหมายร่วมกันคือ มุ่งพัฒนาเด็กนักเรียนทุกคนให้เป็นคนดี มีความรู้ สู่ทักษะที่ตนเองถนัด ตามศักยภาพของแต่ละคน อันเป็นพื้นฐานของการดำรงตนอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข